หนูครับจังหวัดอะไรครับเนี่ย
สมุทรสงครามค่ะ
สมุทรสงคราม นำเสนอเรื่องราวอะไรครับ
ฮะ
นำเสนอเรื่องราวอะไร
เป็นการละเล่นการละเล่นสี่ภาคค่ะ
อ๋อการละเล่นสี่ภาคโอเคโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ค่ะ
เอ จากท่าเรือท่าช้างครับท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้บ่าวโมก็ได้มีโอกาสมาที่บริเวณนะฮะ วัดพระแก้วเช่นเคยนะครับเหมือนที่ได้มีโอกาสได้มาได้หลายต่อหลายครั้งนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดนะฮะเมษายนนะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเอง ท่านผู้ชมครับนะฮะเชื่อไหมว่าวันนี้นะครับจะมี ความตระการตาสุดยิ่งใหญ่ ต้อนรับวันสงกรานต์ไทยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์มหาราชนะฮะที่เป็นอุโมงค์ลอดใต้ท้องถนนนะฮะไปยัง ท้องสนามหลวงนั่นเอง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความตื่นเต้นนะครับก่อนวันสงกรานต์ไทยนะครับสงกรานต์ไทยมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับสบายดีพี่น้องทุกๆคนครับผมบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาส เก็บภาพบรรยากาศนะครับของความตื่นเต้นอีกหนึ่งความตื่นเต้นนะฮะ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีเสน่ห์นะครับ ชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลกนะฮะหรือว่าก้องโลกนั่นเองนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วนะครับบ่าวก็มีโอกาสได้ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ตัวเอง เลิกงานนะฮะถือว่าเป็นเวลาที่ คบคล้ายบ่ายแล้วนะฮะนักท่องเที่ยวก็เริ่มจะ จางๆลงแล้วนะครับ ตอนนี้บ่าวพวกก็จะมาอัปเดตนะครับงานสงกรานต์นะครับอยู่ที่ มณฑลท้องสนามหลวงนะครับซึ่งจะมีการ จัดงานนะฮะเทศกาลนะฮะ สงกรานต์นะฮะจะเนรมิตท้องสนามหลวงนะครับให้เป็นลาน เล่นน้ำนะฮะสงกรานต์นะฮะและเป็น จุดที่ โชว์ศิลปะนะครับเวทีโชว์ศิลปะ แล้วก็จะมีขบวนแห่นะครับตรงบริเวณถนนราชดำเนินกลางนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ทางออกประตูทางออกนะฮะจาก วัดพระแก้วนะฮะที่ นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปสักการะ กราบองค์พระแก้วมรกตแล้วก็จะเดินไปท่าเรือท่าช้าง ตอนนี้บ่าวก็จะมุ่งหน้าไปทาง ท้องสนามหลวงนะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นบรรยากาศช่วง ก่อนที่จะถึงที่จะถึงสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้หรือว่าวันถัดไปนะครับบอกว่าบอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่แน่นอน นี่เลยตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะเดินทางไปทาง ท้องสนามหลวงนะฮะและก็จะไป ตรงถนนราชดำเนินกลาง โอ้โหเป็นภาพที่งดงามมากครับท่านผู้ชมครับมุมนี้ เป็นภาพที่งดงามสุดๆเลยครับ ว้าว สุดยิ่งใหญ่นะครับวันนี้นะครับจะไปรับชม สถานที่ที่บอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่ กว้างใหญ่นะครับหรือว่าเป็นสถานที่ท้องสนามหลวงที่เป็น จุดจัดงานลานกิจกรรมนะฮะ เล่นน้ำแล้วก็จะเป็น จุดที่ เป็นเวทีโชว์ศิลปะไทยนะครับ
มีพุทธเบิกฟ้า ชาวไทยชาวโบราณกันทั่วหน้ามหาสงกรานต์นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะฮะสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับของวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ
ขอขอบคุณคุณแอนโทเนียเพอร์ซิลนะครับในการแสดงครั้งนี้นะครับ เอ่อ
ณตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่มณฑลท้องสนามหลวงนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นเวทีนะครับที่จะ
เด็กๆเดี๋ยวขออีกรอบนะครับ พี่พึ่งกับพี่ปุ๊ทำไมวิ่งไกลเกินนะครับพี่มาหาพี่โจ้ที่ลูกสองคน
เป็นเวทีจัด ลานกิจกรรมนะครับกิจกรรม โชว์ศิลปะไทยนะครับออกสู่สายตาชาวโลกนั่นเอง นี่ครับฝรั่งก็เดินทางมานะครับเพื่อจะ
อ่ะหนูหนูจะต้องเป็นคนเดินตามตามหรือเดินเดินตาม
เข้าร่วมพิธีนะครับพิธีเฉลิมฉลองวันสงกรานต์นะฮะ
เดินหลังแล้วบอกให้เกียร์ข้างในก่อน
สงกรานต์ไทยจัดสุดยิ่งใหญ่นะครับเนรมิตท้องสนามหลวงให้เป็น
ไม่อย่างอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้พี่เขาขึ้นหน้า
ลานนะฮะ
แดนเซอร์ทุกคนครับขึ้นมาเวที
จัดกิจกรรมเล่นน้ำและก็จะมีกิจกรรม
เมื่อกี้
โชว์ศิลปะไทยนะครับเวทีที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ครับท่านผู้ชมครับนะฮะ ก็จะมีการโชว์ศิลปะนะครับโอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น มี องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
โอเคกลับได้เนาะครับ เอ่อเมื่อกี้น้อง
โอ้โห
ทีมกับน้องอะไรนะ ทีมกับบอยครับ
ท่านผู้ชมนะฮะสามารถเดินทางมาร่วมกิจกรรมได้นะครับก็งานก็จะเริ่มตั้งแต่
ช่วงเวลาที่เราขึ้นไปเตรียมผ้าท่อ
วันนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับจนถึงวันที่สิบห้าเฉพาะวันนี้ก็จะมีงานแห่นะครับงานแห่ขบวน
เราได้มีเวลาใช่ไหม เหรอมันไม่สามารถออกมาก่อนเวลาแล้วก็
ยี่สิบขบวนนะครับเป็นไฮไลท์เลยนะครับจะมี
ปล่อยหยิบผ้าก็มาเลย
ดารานักแสดงนะครับร่วมกิจกรรมขบวนแห่นะครับบนบริเวณ
เล่นเลย คือเล่นใกล้ๆกับจะจบอ่ะ
ถนนราชดำเนินกลางนะครับ
เขาน่าจะเป็นตอนที่เขาเปิด
นี่เลยครับ งามมากครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เดี๋ยวบ่าวพวกก็จะไป ลอดใต้ประตูนะฮะกำแพงโอ้จะมี จะมีทรายนะครับแล้วก็จะมี อ่า เก้าอี้นะครับเก้าอี้นอนเปลนะฮะแล้วก็จะมีต้นมะพร้าว โอ้โห วันนี้บอกกันเลยว่าประเทศไทยเนี่ยจัดยิ่งใหญ่แน่นอนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกำแพงนะครับ จำลองกำแพง หันหน้าไปทางไปทางด้านหน้าเวทีที่จะมีการจัดลานกิจกรรมโชว์วัฒนธรรมไทย
อ่าแดนเซอร์ครับขอทำคิวพี่แอนโทเนียหน่อยครับพี่ไม่มีที่เดิน
โอ้ฝั่งนี้ก็จะมี การจำลอง
น้องๆครับ
ลอยกระทง
คิวรับคิวพี่แอนโทเนียครับ
สวยงามมากครับนี่ก็จะมีอีกหนึ่งเวทีนะเย็นทั่วลาบมหาสงกรานต์
คิวรับแอนโทเนียทุกคนเนี่ย คนที่เป็นแดนเซอร์นางรำนะครับ
งามมากครับอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นขบวน อ่าชาดกนะฮะ อันนี้สงกรานต์เมืองเก่าครับท่านผู้ชมครับจะจำลองไว้ณจุดนี้นะครับ เด็กๆน่ารักกันเลยทั้งนั้นเลยฮะ ว้าว
กะลากระเป๋ากบอยู่ตรงนี้นะลูกนะอ่ากะลากระเป๋ากบอยู่ตรงนี้
สวยงามครับสวยงามเด็กไทยเก่งมากเลยครับ
เอาไว้ตรงนี้เอาไว้
อยู่ครับจังหวัดอะไรครับเนี่ย
สมุทรสงครามค่ะ
สมุทรสงคราม
เอาเอากะลา
นำเสนอเรื่องราวอะไรครับ
ฮะ
นำเสนอเรื่องราวอะไร
เป็นการละเล่นการละเล่นภาคค่ะ
อ๋อการละเล่นสี่ภาคโอเคโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มีกี่คน
เอ โอเคโอเคเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับการละเล่นสี่ภาคสมุทรสาคร
เอาแค่จำนวนคน
สวยงามครับสวยงามพี่น้องครับนี่แหละคือวัฒนธรรมไทยเนาะพี่น้องเนาะขนาดเด็กหน่อยเพิ่นยังกล้าแสดงออกเนี่ยพี่น้องเอ้ยแสดงออกถึง ศิลปะวัฒนธรรมไทยที่โชว์ออกไปสู่สายตาชาวโลกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ ชื่นใจอีหลีพี่น้องเอ้ยน่าจะเป็น ภาษาอีสานเนาะ
ทำแค่จำนวนคนนะคะ ไหน
โอ้โหฝรั่งน้อย
หนึ่งสองสาม
ตื่นตะลึง
สี่
อันนี้ก็จะเป็นประตูท่าแพนะครับน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับเป็นเชียงใหม่ วัฒนธรรมทางเหนือนะครับ ว้าว โอ้โหพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่แหละคือประเทศไทย ฝากไว้ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะฮะ บ่าวเองกะบ่ฮู้ว่าสิไปจุดใดดีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งก่อน มาฝั่งนี้นะครับฝั่งที่อยู่ทางถนนราชดำเนินนอกเอ่อราชดำเนินกลางนะครับ นี่ก็จะเป็น อ่า อ่าน่าจะเป็นเสาชิงช้านี่ครับ ตรงที่อยู่หน้าหน้า ลานว่าการกรุงเทพมหานคร แล้วก็จะมีต้มยำกุ้งนะครับ แล้วก็จะมีตุ๊กตุ๊กเนี่ย ที่สื่อถึง ไทยแลนด์ แล้วก็จะมีนวมมวยนะครับ นวมมวยที่เป็นศิลปะการต่อสู้ของคนไทยนะครับ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยว โอ้
ศรีรัตนตรัย คุ้มครองป้องกันภยันตรายชาวไทยทั่วทุกถิ่นฐาน ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลจนถึงสมัยปัจจุบัน
จุดที่เป็นจุดเด่นและก็เป็นสง่าก็จะเป็นพระองค์พระปฐมเจดีย์นะฮะท่านผู้ชมครับที่จำลองนะครับเอาไว้นะครับ รับรองว่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับท่านผู้ชมครับท่านใดที่ หยุดงานนะครับหรือว่ามีเวลาว่างก็สามารถเดินมาเที่ยวภายในงานได้นะครับตอนนี้ก็ถือว่างานยังไม่เริ่มนะฮะงานจะเริ่มช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะมีขบวนแห่นะครับขบวนแห่สุดตระการตาที่เป็นไฮไลท์ของงานนะครับตรงถนนราชดำเนินฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งด้านขวามือของบ่าวโบ้นะครับ เป็นถนนราชดำเนิน ที่จะมีการแห่ขบวนนะครับยี่สิบขบวนนะฮะที่เป็นไฮไลท์ของงานจะมีดารานักแสดงนะครับมาร่วมงานด้วยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหตื่นเต้นตื่นใจแน่นอนวันนี้นะครับบอกได้เลยว่า กรุงเทพหรือว่าเมืองไทยจัดยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับ สงกรานต์สองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะที่ว่าจัดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเนาะจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะฮะ งานก็จะมีไปจนถึงสี่ทุ่มเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้โหฝั่งนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลยครับท่านผู้ชมครับจะมีเวทีมวยนะฮะ นี่เลยครับป้ายสุดยิ่งใหญ่นะครับมหาสงกรานต์นะฮะหันหน้าไปทาง มณฑลท้องสนามหลวงครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมมาดูเวทีนะครับเวที ที่บอกได้เลยว่าเป็นศิลปะ เป็นศิลปะของไทยนั่นคือเวทีนะฮะอาจจะเป็นเวทีการแข่งขันมวยนะครับหรือว่าเป็น โชว์ศิลปะมวยไทยนะครับมวยโคราชนะฮะ มวยลพบุรีนะครับมวยชัยยา มวยท่าเสานะครับ คือศิลปะของมวยไทย มาดูกันว่าจะมีใครนะครับขึ้นชกบ้างนะครับนี่เลยครับ เดินชนเล็กโอ้ ใครที่ชื่นชอบมวยนะฮะท่านผู้ชมครับศิลปะมวยไทย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเวทีมวยไทยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห สุดยิ่งใหญ่นะฮะ จะมีค่ายมวยหลายค่ายที่มาแสดงมวยเพื่อจะโชว์ศิลปะมวยไทยออกสู่สายตาชาวโลกนะฮะจุดนี้ตื่นตาตื่นใจแน่นอนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โห มวยโคราชมวยลพบุรีมวยชัยยา มวยท่าเสาโอ้โห มาฟังนี้พี่น้องมาฟังนี้มีอหย่างแน่มาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมวยนะฮะเวทีมวยที่จะปิดตาสู้กันนะฮะ จุดนี้เป็นมวยที่ นักชกนะฮะจะต้องปิดตาแล้วก็สู้ต่อสู้กันด้วยศิลปะเนี่ยฮะ สนุกสนานแน่นอน มาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีการเล่นน้ำกันนะฮะมาดูนะครับมาดูฝรั่งเล่นน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับสงกรานต์ไทย ฝรั่งเล่นน้ำ เฮ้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 
เนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
จากจุดนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวโบจะเดินเลาะเลาะไปฝั่ง ด้านหลังเวทีฝั่งนี้นะฮะถัดจากถนนราชดำเนินมา
เออโชว์หน่อย
มาฝั่งนี้นะท่านผู้ชมครับฝั่งนี้นะครับถัดจากเวที ที่มาจากถนนราชดำเนินนะครับ ก็จะมี ร้านค้านะฮะครับร้านค้าที่เป็น ร้านค้าแบบพื้นบ้านนะครับ เดี๋ยวบ่าวโบจะลองเดินไปด้านในกันนะครับก็จะมีเตียง เตียงไม้ไผ่นะครับ นั่งเย็นสบายครับพี่น้องครับ โอ้โห แล้วก็จะมีขนมนะขนมไทยนะครับแล้วก็จะมี สินค้าโอท็อปนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นั่งบน เตียงไม้ไผ่นะครับหรือว่าเก้าอี้ไม้ไผ่ ถูกใจแน่นอนครับพี่น้องครับ สินค้าขนมนะครับ โอ้โห แล้วก็จะมีขนมไทยนะครับขนมไทยฝั่งนี้ โอ้ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ อันนี้ใบบัวใช่ไหมครับ โอ้อันนี้เป็นขนมไทยเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะมีของหวานขนมไทยฝั่งนี้ ขนมขบเคี้ยวนะฮะกับข้าวก็มีนะครับ รับรองมางานนี้ไม่ ไม่หิวแน่นอนครับ อิ่มท้องแน่นอนมางานนี้ โอ้โหหอมเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะบ่าวผมเองกับโหซื้อหิวขึ้นมาทันทีเลยบางนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมักนัดเด้ โอ้ มีพี่สมจิตจงเจ้าหอพี่น้องเอ้ย ทักทายก่อน ไอ้สมจิตสวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ฝั่งลาวเลยไอ้
อ๋อสบายดีพี่น้อง
อ้าวขออนุญาตเนี่ยทักทายไอ้เนี่ยเขาว่าเสียงผมคือเสียงไอ้สมจิตทักทายเนี่ย
บ่เสียใจเลย สบายดีพี่น้องป้องปายพี่น้องชาวลาวทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้มหาสงกรานต์เนาะใกล้สิฮอดแล้วก็ขอให้พี่น้องชาวลาวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดหยังก็ให้สมหวังปลอดภัยปลอดภัยในช่วงปีใหม่เด้อครับเด้อ
ขอบพระคุณหลายๆอ้ายติดตามผลงานอยู่เด้อ
ครับ
สำบายดี ครับผมโอ้ได้พออ้ายสมจิตจงเจ้าหอเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวผมเองก็ถือว่ามีความโชคดีอีกอย่างหนึ่งเด้ ทักทายอ้ายแล้วอ้ายแล้วก็เป็นคนจิตใจจิตใจดีเนาะจิตใจดีแล้วก็ เป็นมิตรเลยเมื่อกี้นี่บ่าวโบเองก็ได้โอกาสมีโอกาสทักทายอ้ายเพิ่นเด้โอ้ตัวจริงเพิ่น ออร่าเด้พี่น้องเอ้ยออร่าแล้วก็ ผิวพรรณดีเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหสิ่งที่สำคัญอ้ายแล้วใจดีขนาดเลย เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบเองก็ถือว่ามีโอกาสได้ทักทายท่านผู้ชมก็ถือว่าเดี๋ยวมื้อแลงพี่น้องเอ้ยมื้อแลงเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะงานจะเริ่ม ครับผม
ติดตามอยู่นะ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับอ้าย <laughs> ทักทายทักทาย ออกกล้องหน่อยบ่ เอาบ๊ายบาย FC เพิ่นมาทักบ่าวโบนะโอ้ยดีใจหลายหลายเด้ได้รับการตอบรับมื้อแลงพี่น้องอย่าลืมเด้อนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพบพ้อกันณจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะขบวนแห่บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนสำหรับคลิปนี้เวลานี้มื้อนี้บ่าวโบเองขออนุญาตลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันสวัสดีครับสำบายดี
แหมต้องบอกว่าอากาศดีๆแบบนี้นะคะ เย็นสบาย